เราคนไทยพุทธเนี่ย เราใจดี เรามีเมตตา เราเอื้ออาทร มองคน ด้วยความเมตตา แต่อย่ามาหลอกลวงเรา อย่ามาหลอกลวง เพราะถ้าคุณหลอกลวง แล้วคนไทยเขารู้ความจริง เขาเคยเมตตาเขาเคยสนับสนุนทุกอย่างแต่ถ้าเขารู้ความจริง เครดิตต่างๆที่เคยให้ไว้ มันจะเป็นศูนย์หมดฮะ มันจะเชื่อถือไม่ได้ สิ่งที่ มีการหลอกลวงคนไทยพุทธ หลอกลวงแม้กระทั่งสถาบันกษัตริย์ ปกปิดกันมาเป็นทอดๆเมื่อความลับพวกนี้แตกออกมา เดี๋ยวค่อยดูต่อไปฮะ อะไรจะเกิดขึ้น ผมเชื่อว่า เมื่อคนไทยรู้ความจริงมากเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ ไม่มีใครรับได้หรอกครับ ไม่มีใครให้ถูกหลอกใช้ได้ตลอดไปหรอก แต่ก่อนหน้านี้มันมีหนอนบ่อนไส้พุทธไง เป็นพุทธแท้ๆแต่ไปช่วยกันปกปิด เพราะได้เงินใต้โต๊ะได้นู่นได้นี่ อยากได้ตำแหน่งอยากได้อะไรต่างๆมี หลายๆอย่างได้ประโยชน์ไปแต่ตอนนี้เมื่อความจริงถูกเปิดมาขนาดนี้แล้วยังจะ ยืนกระต่ายขาเดียวต่อไปอีกก็ให้รู้ไปฮะ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในเรื่องของการยื่นนายก และยื่นกรรมาธิการในวันที่ 19 มิถุนายนนะครับงานกำลังเดินหน้าไปเรื่อยๆอยู่องค์กรต่างๆกำลังส่งเข้าไปในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับแม้กระทั่ง ที่สำนักจุฬาราชมนตรี นะครับได้ทำหนังสือประนาม BRN โจร BRN ก็แล้วแต่ และในนั้นเขียนว่า อัลเลาะห์ ไม่ให้ฆ่า ยกเว้นแต่มีความชอบธรรมเนี่ย ในโองการที่30ที่เขาพูดถึงเนี่ย ตรงนี้มันเป็นติ่งที่ทำให้คนสงสัยว่าไอ้คำว่ายกเว้นแต่มีความชอบธรรมเนี่ยในความหมายของสำนักจุฬาราชมนตรีคืออะไร ท่านผู้ชมคิดว่าความหมายที่บอกว่า อัลเลาะห์ไม่อนุญาตให้ฆ่ายกเว้นแต่มีความชอบธรรมเนี่ย ในความหมายของสำนักจุฬาตรงนี้ ที่อ้างองค์การ30ของ ในคัมภีร์กุรอานหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะเขาไม่ได้บอกว่าคัมภีร์กุรอานแต่ว่าในโองการ30เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมคิดว่า ไอ้คำว่าฆ่าได้มีความชอบธรรมตรงนี้ มันตาม กฎหมายไทยหรือเปล่า เพราะกฎหมายไทยการจะฆ่า นักโทษเนี่ย นั่นหมายถึงว่ามีความผิดทางคดีอาญาเป็นที่สิ้นสุดแล้ว ว่าต้องถูกประหารชีวิต ถึงฆ่าได้ฮะ แต่ ถ้าตามคัมภีร์อัลกุรอาน ที่เราได้หลักฐานมาหลายต่อหลายเล่ม ในนั้นเขียนหลายต่อหลายสูเราะห์หลายอายะว่า สามารถฆ่าคนที่ไม่ศรัทธา อิสลามได้ สามารถฟันคอ สามารถตัดแขนตัดขา หรือจับเป็นเชลย หรือยึดทรัพย์ ก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นบิดาหรือคนในครอบครัว ของคนที่เข้ารับอิสลามแล้วนะฮะ แล้วไม่เชื่อ ไม่ศรัทธาอิสลามแม้แต่คำสอนเพียงโองการเดียวคือคำสอนเดียวก็ถือว่าไม่เป็นมิตรแล้ว ถือว่าเป็นศัตรูแล้วถือว่าเป็นชาวนรกแล้ว เราจะเห็น ข่าวจากมุสลิมต่างประเทศกันค่อนข้างบ่อย นะครับ เป็นผัวเป็นเมียกัน เมื่อเข้ารับอิสลามแล้ว มีคนหนึ่งอยากจะออกจากอิสลาม มีเมียจะออกจากอิสลาม ผัวไปฆ่าเลยตัดคอเลยก็มี นะครับแล้วกฎหมายทางนั้นก็คุ้มครองด้วยเพราะว่าถ้าฆ่าคนที่ไม่ศรัทธาอิสลามเนี่ยฆ่าได้ อย่างเงี้ยครับ